หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีเร่งสร้างถนนเลียบชายแดนระยะทาง 15 กิโลเมตรนะคะ เพื่อใช้ส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวน ป้องกันการละเมิดอธิปไตย ปัจจุบันแล้วเสร็จ 2.7 กิโลเมตร เหลืออีก 12.3 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นมาตรการเสริมความมั่นคง และการสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมาย ทางด้านศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ร่วมกับหน่วยงานและภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรม CSR ปันน้ำใจสู่ชายแดน มอบสิ่งของจำเป็นและอาหารแก่กำลังพลในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ส่วนทางกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ก็ได้มีการจัดเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษให้กับกำลังพล พร้อมย้ำภารกิจปกป้องสามเสาหลัก ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างความสามัคคี ความรักชาติ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ